สวัสดีครับ พบกับ Guitar KA-PEP นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจับคอร์ด A minor การจับคอร์ด A minor นะครับ รูปแบบก็ตามที่ปรากฏนี้นะครับ วิธีการจับนะครับ นิ้วชี้จับที่สายที่สองเฟสที่หนึ่ง นิ้วกลางจับที่สายที่สี่เฟสที่สอง นิ้วนางจับที่สายที่สามเฟสที่สอง นะครับ ส่วนนิ้วเห็นหัวแม่มือเนาะนะครับ นิ้วหัวแม่มือก็จะประคองไว้อยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ เสียงก็ออกมาประมาณนี้ครับ คราวนี้วิธีการ จับใหม่ๆเนาะอาจจะมีเสียงบอดบ้างนะครับ ให้เราเช็ค ทีละสายทีละเส้นนะครับ อย่างเริ่มที่สายที่สองใช้นิ้วชี้จับนะครับ เส้นที่สองเฟสที่หนึ่งเนาะแล้วก็เริ่มเช็คก่อน นะครับ คราวนี้ก็นิ้วต่อไปนะครับ นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะครับ แล้วก็ลองดีดดูนะเช็คดูนะครับทีละเส้นเนาะ นะครับนะ ถ้าเสียงออกมาคลีนแบบนี้นะครับ แสดงว่าโอเคเราจับถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้วยังมีเสียงแบบนี้ อ่าเราก็ลองดู อย่างนี้เส้นที่หนึ่งถ้ามันติดนะครับ ให้เราเช็ค เช็คที่นิ้วเรานะครับว่า นิ้วเราไปโดนสายที่หนึ่งหรือเปล่า เทคนิคง่ายๆก็คือยกนิ้ว นะครับ ให้โก่งนิ้วโก่งนิ้วขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ไม่ควรจะแนบ แล้วเวลาจับมือมือใหม่ๆเวลาจับให้ระวังนิดหนึ่งเพราะว่า มือไม่มีแรงนะครับ นิ้วไม่มีแรงแล้วบางครั้งเราอาจจะจับในลักษณะแบบนี้ นะครับ พอจับแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่า นิ้วของเราเนี่ยมันจะไปโดนสายอื่นที่เราไม่ได้จับนะครับ ซึ่งมันจะไม่ตรงกับโน้ต ส่วนที่สัมผัสกับสายก็คือ ส่วนนี้นะครับ ตรงปลายเห็นหรือเปล่า นะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ เวลาจับเนาะมันก็ต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็จะกลมแบบนี้เนาะ นะครับ ไม่แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะทำให้สายบอดเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็สาย สอง สาม นะครับ ต่อไปก็ฝึกนับจังหวะนะครับมือขวาดีดนับจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เป็นสี่จังหวะในหนึ่งห้องนะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด แล้วก็จับคอร์ด A minor อีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด แล้วก็จับคอร์ด A minor อีกทีหนึ่ง สอง สาม สี่หยุดนะครับ หลังจากที่หยุดเนี่ยนะครับเป็นไปได้ให้เราปล่อยมือจากตำแหน่งคอร์ด A minor นะครับแล้วพอเราเริ่มใหม่เราก็ค่อยมาจับในตำแหน่งคอร์ด A minor อีกทีหนึ่ง นะครับถ้าทำในลักษณะแบบนี้เรื่อยๆต่อเนื่องนะครับมันจะทำให้นิ้วเรานะครับมือซ้ายเนี่ยนะครับจดจำตำแหน่งของโน้ตตำแหน่งของสายแต่ละนิ้วในคอกีตาร์วิธีการเนาะเอาง่ายๆอ่ะผมลอง test ให้ดูอีกทีนึงเนาะ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โอเคคราวนี้พอเรานับจังหวะได้แล้วนะครับจดจำจังหวะแล้วคราวนี้เรามาฝึกมือขวาเหมือนเดิมนะครับ strum chord นะครับในที่นี้ผมจะสอนวิธีการ strum chord เป็นเพลงจังหวะเพลงช้า เนาะวิธีการก็คืออ่ะ เดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับเอาจังหวะช้าๆเนาะ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลง ขึ้นขึ้นลงลง ลง ลง ขึ้นขึ้นลงลง สามสอง หนึ่ง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง โอเคครับคอร์ด A minor ก็ประมาณนี้นะครับขอให้เรานะพยายามฝึกฝนบ่อยๆนะครับจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับจดจำคอร์ดได้ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผมนะครับจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไป หรือถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์หรืออยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็ให้แนะนำมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะทยอยตอบแล้วก็จะทยอยทำคลิปอื่นๆที่พวกเราสนใจให้นะครับและสุดท้ายก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ